สบายดีเด้อจ้า พี่น้องสุขุสุคนกะยังมาอธิบายเรื่องสะอึ่งเฮ็ดคลิปเนาะที่รถเพ ที่บ่สมควรเอาลงไปโลกโซเชียล ซึ่งก็กราบขอโทษขออภัยนำพี่น้องที่บ่ถึกมกถึกใจเนาะ แต่ว่าสะอึ่งก็อยากมาชี้แจง เรื่องความรู้สึก ซึ่งก็ให้ช่างมาเบิ่งแล้ว แต่ว่าช่างคนในบ้านนี่แหละ มาเบิ่งแล้ว เขาเจ้าว่าโทรหาศูนย์มื้ออื่นก็สะอึ่งก็ได้เฮ็ดผิดเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เฮาแปลงจักรก่อนศูนย์เขาเพราะว่ารถอันนี้มันยังมีศูนย์ครับค้ำประกันอยู่แต่ว่าสะอึ่งก็ใจฮ้อนที่ให้คนรู้จักมาแปลงแล้วก็ไปซื้ออันอหยังพี่น้องอันหัวซีดซื้อหัวซีดมาแปลงก็บ่ได้บ่ได้แล้วก็จักรมันเสียงดัง เสียงดังแล้วก็ตกใจเขียวปิดน้ำนะครับก๊อปอับเออของก๊อปเปิดน้ำใส่ปูนพี่น้องแล้วก็ก็จะว่ามาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งซึ่งตกใจตกใจแห้งแล้วแหละ ว่าเบาเขียวไข่เบิ่งน้ำมันลีนแล้วมันเป็นเม็ดเป็นฟองอากาศแล้วก็โทรหา โทรหาพี่ดีก็ขอโทษที่เออเอยซื้ออันพี่ดีเนาะแล้วก็แล้วว่าโอ้บ่เคยเห็นอากาศมีจักเทื่อนอกจากเขาเอาน้ำใส่มันเป็นน้ำว่ะแล้วก็ไขไขน้ำมันลีนออก แล้วมันเป็นฟองอากาศแล้วสะอึ่งอยากเจาะจงว่า น้ำมันลีนในจักรรถของสาวอึ่งหั่นมันโดนน้ำหรือว่าบ่ได้โดนน้ำซึ่งก็อยากให้พี่น้องเบิ่งซอยสะอึ่งแน่ว่าสะอึ่งโดนแกล้งบ่หรือว่าบ่ได้โดนแกล้ง แต่ตอนนี้ก็ยังบ่สามารถตัดสินใจได้ว่าโดรถมันโดน มันโดนน้ำโดนน้ำใส่ถังน้ำมันลีนบ่ยังบ่ฮู้เพราะว่ามื้ออื่นช่างเขาสิมาแต่ว่าสาวอึ่งก็บ่กล้า บอกเขาเจ้าพี่น้องก็ว่ารถนี้มันมันโดนมันโดนน้ำบ่หรือว่าบ่ได้โดนน้ำหรือว่ามันเป็นน้ำจักรที่ว่า มันถึกจักหน่วยบ่ดีบอกพี่น้องก็ยังบ่ฮู้เฮาก็ตีสถานการณ์ไปก่อนแล้วก็อยากมาขอโทษพี่น้องหรือว่าพี่น้องที่เข้าใจแล้วก็ว่าสะอึ้งหาเรื่องลามาคำว่าลามาพี่น้อง ซึ่งตกใจดีแบบมีคนรู้จักแบบว่า คนที่ร่วมกันว่า มันโดนน้ำแล้วเครื่องข้างในจักรมันดังแต๊กแต๊กคิดว่าลูกสูบอย่างแหวนอย่างพังข้างในล่ะ ถ้ามันได้พัง ถ้ามันเป็นจริงมันพังที่ว่ามันโดนน้ำจริง ปัดหมู่ที่ล่มกันนะว่ามันโดนน้ำจริงแต่เฮาก็บ่สามารถตัดสินได้ ว่ามันโดนน้ำจริงซึ่งก็ตกใจซึ่งก็ให้แน่แล้วก็ อยากถ่ายทอดออกให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังว่า มันโดนน้ำแท้บ่หรือว่ามันบ่โดนจะเพื่อมี เอฟ ซี ที่มีความรู้เกี่ยวกับรถไถนี้ แปลว่าสามารถให้ความแนะนำสาวอึ่งได้ว่า มันเป็นแนวนี้แนวนี้แหละอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจสาวอึ่งแน่ว่า รถนี้มันโดนหรือมันบ่โดนหรือว่าเครื่องมัน บ่ดี ปกติจักโคโบต้าของไทยของแท้นี่ มันบ่เป็นวันนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ยสาวอึ่งก็ตกใจ รถนี่ก็บ่แม่นราคาถูกๆแสนกว่าบาท ถ้าตกเป็นเงินไทยหั่น แสนแสนหนึ่งหมื่น เกิดมาบ่เคยจับเงินแสนหนึ่งหมื่นจักเทื่อแต่เกิดมากะแต่ว่าสาวอึ่งจ่ายก้อนล่วงหน้าสี่หมื่นบาทสิบล้านกีบ แต่ว่าช่วงนี้เงินบาทมันขึ้นกับประมาณสามหมื่นกว่าละสิบล้านกีบเงินลาวค่ะ แต่สาวอึ่งก็ผ่อนแต่ละเดือนละเดือนแต่ว่าสาวอึ่งเขาตกใจว่า ถ้าว่ารถมันโดนน้ำ น้ำมันลีมันโดนน้ำแล้วเครื่องมันสิตายข้างในค่ะแล้วเครื่องอะไหล่ข้างในรถมันสิได้พังเบิด ถ้าเมื่อมันดังแก๊กสาวอึ่งก็ตกใจ ถ้าพังเบิดเป็นหยัง ฮ้านเขาก็สิบ่ บ่ประกันให้เพราะว่ามันขึ้นมันขึ้นกับเฮาเอง ว่าเขาก็สิหาว่ารถเฮานี่ตกน้ำตกหยังบ่แล้วก็ บริษัทเขาสิบ่รับประกันให้มันว่ามันบ่เกี่ยวกับเขาถ้าเป็นอะไรอย่างอื่นมันเกี่ยวกับเขาแล้วเขาเขาสิแปลงให้ฟรีแล้วก็ เขาสิมาเปลี่ยนให้ได้แล้วบัดนี้มันก็ไกล อยู่ปากเซมันผ่านได้สามแขวง แขวงคำม่วนและแขวงสะหวันนะเขตแล้วก็แขวงปากเซมันไกลพี่น้องเอ้ยก็อยากให้ เข้าใจสาวอึ่งแน่สาวอึ่งก็ ตั้งความหวังหลายกับ ขึ้นในนึงก็ สู้ทาง YouTube ก็ยอดวิวมันก็ต่ำ ยอดวิวมันก็ต่ำบัดนี้สาวอึ่งก็เลยอยากถอยอยากถอยแล้วช่วงนึงก็ ก็พี่น้องก็สิเห็นแล้วสาวอึ่งก็บ่ได้ค่อยลงคลิป แล้วสาวอึ่งก็มีรถคันนี้แล้วสิทุ่มเทใส่กับนาสิเฮ็ดแต่นาแต่ละมื้อสาวอึ่งไปแต่นา บางมื้อก็ถ่ายบางมื้อก็บ่ได้ถ่ายเฮาเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังก็จักสิถ่ายเฮ็ดหยัง เฮ็ดอาหาร เล็กๆน้อยๆสาวอึ่งก็ บ่ถ่ายบ่กล้าถ่ายเพราะว่าแนวอยู่แนวกินมันน้อยแล้วก็ อมอาหารมันก็บ่เป็นตาลงแล้วเขาเฮาก็บ่กล้าเพราะว่า เฮาเฮ็ดคลิปแบบการอยู่การกินแต่เฮาเวลาเฮาเฮ็ดคลิปค่ะ เฮาได้ซื้ออาหารมาหลายแน่ให้พี่ให้น้องเบิ่งเฮาลงทุน ถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปหาบางเทื่อกะ ปลาตัวหนึ่งก็กินเบิดเฮือนเล็กน้อยๆนั่งกินประหยัดประยอม ถ้าคนที่ว่า ฮู้ว่า วิถีชีวิตประหยัดประยอมแล้วฮู้พี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาเฮาเฮามาเฮ็ดกินโซ่ให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ เฮาก็สิซื้อมาหลายแน่เล็กน้อยหั้นนะซึ่งก็ มาทุ่มเทใส่กับรถสิว่าเออว่าอาชีพ YouTube นี่ก็ มันก็สะอื่นก็บ่อยากรอดแล้วก็เลยว่าสิทุ่มเทใส่กับนา แล้วก็สิค่อย ย่าไปบางเทื่อมีทุนมีฮอนเพื่อหน้าเมื่อในแล้วก็ เฮ็ดต่อก็เริ่มจากถอยๆนี่แหละเมื่อ เมื่อเว้นนี่ขึ้นมาแล้วก็อุกใจเอาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่า มันเป็นแนวนี้แหละ พี่น้องสิคิดแนวใดก็มาคิดว่าสะอึงลามา ขอความเห็นใจจากพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ ขอความเห็นใจจากผู้ใหญ่ใจดีคือ เอ่ยคือแม่ๆเนาะก็ ซึ่งก็บ่ปฏิเสธ เพิ่นซอยเฮาก็ เป็นบุญของเฮาเพิ่นบ่ซอยแล้วก็แล้ว คือนี่แหละเฮาต้องสู้แต่ตอนนี้หั่น ทำใจได้ คนเฮาค่ะ มันบ่เหลือบ้าเหลือแห่มันก็บ่ให้ดอกพี่น้องมันชั่ววูบอารมณ์ของคน ซึ่งค่ะ ตกใจ แต่ตอนนี้บ่ตกใจบ่ก็ตกใจตกใจคือเก่า แต่ว่าถ้าเมื่อมันพังไปแล้ว เมื่อมันเป็น หมู่กะ หรือไผก็บ่ฮู้คนข้างเคียงมันก็มีผู้ฮักผู้แพงผู้ยันลื่น คือสาวอึ้งก็บ่แม่นคนหังคนมี แต่ว่าทำฐานะสาวอึ้งคุมื้อนี้อายุ สามสิบสองปี ปีนี้อายุสามสิบสองปี ก็สามารถมีเฮือนได้มีมอเตอร์ไซค์ขี่มีรถไถมีนาเฮ็ด ก็ว่าอยู่ในระดับกลางของ คนแล้วพี่น้องเอ้ยคนทุกข์ก็สะอึ้งนี่ก็หลายดิ้นรนมาหลายปีก็ยังบ่ได้ซ้ำสะอึ้งก็มี แล้วมีคนยันลื่นบ่ยันลื่นก็มีพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือว่า เฮาบ่เห็นว่าเขาเอาน้ำใส่น้ำมันเครื่องรถสะอึ้งแท้บ่ก็ยัง บ่เห็นความจริงแต่ว่าอธิษฐานว่า ได้แต่คำอธิษฐานอันเอื้อว่าจะได้เขาอึ้งก็เว้าบ่เป็นแล้วก็ ว่าน้ำมันลีนมันโดนน้ำ และมันโดนได้ใดๆ ถ้าบ่มีคนทอกใส่ถ้าเป็นเด็กน้อยน้องก๊อบ ก็บ่สามารถไปไข ถังน้ำมันลีน เอาน้ำทอกใส่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยเห็นใจสะอึ้งแน่สะอึ้งก็ได้ ให้ห้องก็แม่นอยู่ก็ขอโทษขออภัย มันเหลือบากเหลือแห้งระบายออกไปซึ่งก็สบายใจ ถ้าพี่น้องบ่บ่ถึกคือสาวอึ้งก็ น่าจะบ่ฮู้เนาะสาวอึ้ง สลับคนดิ้นรน สำหรับคนบ่ดิ้นรนค่ะเออส่ำนี้รถเพส่ำนี้ไปแปลงใหม่ก็ทรงสิบ่หลายดอก แต่เราสำหรับสาวอึ่งค่ะเงินทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่า เงินหามาได้ทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่าหาด้วยน้ำพักน้ำแรง หาด้วยความเมตตาสงสาร หาด้วยความสัตย์ซื่อ อึ่งก็บ่ฮู้แนวเว้า มื้ออื่นก็ยัง เว้ากันใหม่ มื้อนี้ค่ะ เตรียมตัวไปนาแต่เช้า ข้าวเช้าก็ยังบ่ได้กินข้าวง่ายก็ยังบ่ได้กินข้าวแลงนี่ก็ยังสิบ่ได้กิน อิ่ม อิ่มเฮาเสียเงินสะอึบ่าวเขียวก็ไปซื้อนั่นก็พันสอง พันสองเงินเงินสำหรับคนอื่นอาจจะน้อยแต่ละสำหรับสะอึ่งนี่หลาย เพราะว่าเฮาใช้ เงินทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่า ซึ่งบ่เคย ไปใช้ สิ้นเปลือง แต่บ่าวเขียวก็ ผู้ชายเพิ่นก็กินแหน่เล็กๆน้อยๆเหล้าเบียร์ก็ มันเป็นสร้างสรรค์น้ำหมู่น้ำคู่แบบคนเฮาทำมาหากินน้ำหมู่น้ำคู่หาเงินหาทองนะพี่น้อง มันก็ต้องได้กิน ในเมื่อมันเป็นแบบนี้รถค่ะมันบ่แม่นราคาถูกๆในเมื่อไทบ้านบ่หรือผู้ใดบ่หวังดีกับเฮาทำลายทรัพย์สินของเฮา เฮารู้แหละ สิบ่ตำใจบ่พี่น้องซื่ออยากถามคืนว่าพี่น้องที่ ที่ว่าเว้าประชดประชันซื่อเนาะก็บ่แม่นว่าเพิ่นร้ายดอกบ่แม่นเพิ่นด่าดอกแต่ว่าเพิ่นเว้าประชด ซึ่งรู้รู้ รู้ว่าเพิ่นประชด แต่อยากให้ฟังรายละเอียดของสาวอึ่งแน่ ว่าคนมันตกใจแล้วก็อันหนึ่งมาอาชีพสาวอึ่งก็เป็น YouTube ก็อยากให้ รู้ให้พี่ให้น้องรับ เบิ่งนำกันว่ามันเป็นแบบนี้แหละมัน ถึกน้ำบ่น้ำมันลีนหรือว่าจักรนี่มันบ่เพ ซื้อรถนี้ซื้อเดือนสิบเอ็ด ซื้อเดือนสิบเอ็ดวันที่ยี่สิบรถนี่มาฮอดวันที่ยี่สิบเอ็ดมาฮอดเฮือน ก็รถนี่ใช้มาได้ไปหน้าสองเทื่อ ซึ่งก็ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็ไปเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ยังดีๆแต่ว่ามีอาการอยู่เมื่อวานนี่ ออกจากเฮือนหน้าเฮือนก็ดับ ออกไปประมาณ ได้ห้าสิบเมตรก็ดับแล้วบัดนี้บ่เขียวก็ติดแล้วก็บืนแล้วมันไปไปได้ปกติพี่น้องเอ้ย ไปได้ปกติเพราะว่ากลับมา จอดอยู่เฮือนกะเมื่อวานนี้ก็ดูดน้ำ ถ่ายคลิป ดูดน้ำก้นหอยอยู่ก็ดูดได้บ้านนี่ พอตื่นเช้ามาเตรียมตัวสิไปไถเพราะว่าเมื่อวานนี้มาน้ำไว้เลยเฮ็ดหัวบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง แล้วก็บัดนี้แล้วก็ ติดจักรตอนเช้ามันบ่ได้ จะไปนำช่างผู้นั้นมา เออ เปลี่ยน อันนี้ไปว่าไปซื้อ ซื้อเครื่องมาฝันยังบ่ได้ ติดแฮงติดแฮงเปลี่ยนเฮามาไปแฮงดังแต๊กๆบัดนี้ ไปเช็กเบิ่งน้ำมันลีน โทรหาคนรู้จัก เออว่ารถเจ้านี่ มันถึกน้ำ น้ำมันลีนถึกน้ำ มันพังแล้วข้างใน ตำใจตึก โอ้ได้ได้สิได้เสียเงินเพิ่มบ่ ข้างในมันพังหมดแล้ว ต้องเปลี่ยนอะไหล่เบิด ยกเครื่องใหม่หมด คือผ่าจักร คือว่าโตข้างในมันค่ะ โตข้างในมันคือม้างออกแล้วซื้อมาเปลี่ยนใหม่เบิด ตกเป็นเงินเป็นเท่าใดบาด ตำใจตึก ตกใจค่าว่ากูสิเอาเงินมาไสไปซื้ออะไหล่แปลง ซึ่งคิดได้แต่ส่ำนั้นหั้นนะพี่น้อง มื้ออื่นก็ได้แต่ภาวนาบ่ให้มันเป็นหยังหลาย แล้วก็ถ้ามันเป็นคือเว้าคือเห็นก็สะอึ้งก็บ่ขอออกมาชี้แจงอีกก็อยากชี้แจงส่ำนี้แหละ เพราะเฮ็ดไปหลายก็ว่าสะอึ้งหาเรื่องราม่าบ่มีแนวเฮ็ด ก็บ่ฮู้แนวเว้าหลายพี่น้องเอ้ยให้เข้าใจสะอึ้งแหน่สะอึ้งก็คนทำมาหากินช่วงกี้นี้ก็บ่สบายก็สู้สู้กันไป ซึ่งตั้งใจหลายเด้อพี่น้องสิเฮ็ดนาเฮ็ดนาได้หลายขายข้าวสิเพราะว่าเราเป็นคนอาชีพชาวนาอยู่แล้วสิขายข้าวสิขายข้าวแต่ความตั้งใจของเรามันก็เหลือแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวนี้อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่หวังว่าสิได้เฮ็ดนาต่ออีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่คือว่าถ้ารถพังมันได้เสียเครื่องอะไหล่หลายซึ่งก็หยุดบ่ได้แปลงก็คือว่านาคือว่ายกเลิกบ่ได้เฮ็ดเพราะนั้นพี่น้องเอ้ยให้เห็นใจสะอึ้งแน่เงินทุกบาททุกกระจังหายากเด้พี่น้องเอ้ยเฮาบ่ฮู้คนเฮ็ดใส่เฮาแต่ว่าบัดนี้สะอึ้งสิมีบทเรียนรถคือเฮือนซื้ออยากตอบคอมเมนต์ว่ารถคนอื่นเข้ามาได้บ่เข้าได้เด้อพี่น้องเพราะว่าบ้านนอกของเฮาบ่ได้มีกำแพงปูนอ้อมคือพี่น้องที่คนร่ำคนรวยเนาะบ้านเฮือนสะอึ้งนี่คือบ่มีรั้วเลยมีแต่รั้วไม้ธรรมดาข้ามมาได้แล้วสะอึ้งก็บ่ได้ค่อยอยู่เฮือนเขาเอาน้ำใส่แต่มื้อใดก็ยังบ่ฮู้สมมุติว่าคันมีคนเอาน้ำใส่จริงเฮาบ่มีหลักฐาน ใส่แต่มื้อใดสาวอึ่งก็บ่ฮู้ส่วนหลายไปแต่นา ถ้ารถไถนี่ไปนาได้ มีแต่เบ้าเขียวขับ เพราะว่าสาวอึ่งขับแต่มอเตอร์ไซค์ รถนี่ก็จอดไว้อยู่เฮือน คนอื่นคนนอกมาเข้ามาได้สบาย เฮาก็คือเว้าหั้นแหละฮู้หน้าบ่ฮู้ใจ คนเฮาเว้าดีต่อหน้า แต่ว่าใจของเขา อยากทำลายเฮาก็มี เฮาบ่ฮู้สาวอึ่งก็ชี้แจงว่า บ้านสาวอึ่งเข้าออกได้สะดวก เพราะว่า ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์สาวอึ่งสิเอาเข้าในเฮือน ดินล็อกกระแจไว้ ถ้ามันเป็นรถไถนี่สาวอึ่งสิจอดไว้แบบนี้พี่น้องมันสิบ่มีประตูอิหยังเลย รถมาเขาก็ สามารถเปิดน้ำมันเครื่องค่ะถอกน้ำใส่ไผก็ฮู้ ทำลายคนค่ะพี่น้องเอ้ย สาวอึ่งค่ะซื้อรถมาบ่แม่นราคาถูกๆราคาแพง เกิดมาในชาตินี้คือสุดนี้เป็นหนี้หลายกว่าหมู่ มอเตอร์ไซค์สาวอึ่งจ่ายสด รถนี้สาวอึ่งดาวน์เว้าความจริง ให้พี่น้องเข้าใจสาวอึ่งแน่ พี่น้องเว้ามาสาวอึ่งก็เสียใจ แต่ว่าบ่เสียใจซ้ำ ที่เขา มาทำลายทรัพย์สินของเฮา เพราะว่าทรัพย์สินของเฮา มันมีค่าถึงว่าทรัพย์สินนั้นสิน้อยหรือสิหลายมีค่าสำหรับ คนจน หั้นน่ะพี่น้อง คันแปลง มันบ่แม่นดำห้าร้อยหกร้อยพันบาทมันบ่แม่น ถ้าผ่าทางในหลักหมื่นขึ้นไป ถามช่างเขาแล้ว หนึ่งมาอุปกรณ์มันเป็นของไทยมันสิแพง จึงตกใจครับบ่ฮู้แนวเฮ็ดว่าแม่นไผมาทำลายชีวิตของเฮาส่ำนี้ย้านลื่นย้านเหลือเฮาแท้บ่ คือเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังใส่หมู่ แต่คำเว้าคำจาบางคนก็เขาก็ย้านลื่นบางคนก็เขาก็หวังดีกับเฮา บ่แม่นว่าเฮาสิ ดีเสมอไปสาวอึ่งบอกเลยว่าสาวอึ่งบ่แม่นคนดีเสมอไป มันก็มีคนที่ว่าเขากระทั่งเฮาเว้าใส่เฮา เฮาก็อยากกระทั่งตอบคือกันมันก็บ่ฮู้ใจคน บ่มีไผเลยดอกในโลกนี้สิบ่ผิดไผบ่เกลียดไผบ่ทะเลาะไผ แต่ว่า สำหรับตอนนี้คือว่า แนมไผบ่ออกว่าไผหวังดีกับเฮาหวังร้ายกับเฮาบ่ฮู้ เพราะว่าสาวอึ่งก็ ผิดกันอีหลี ก็บ่เคยผิด มีแต่อันเดียวคือว่า มีปัญหากับไอ้ดอนก็สาวอึ่งก็เคลียร์ กับเลาแล้ว ทำอิฐก็ยอมรับว่าโกรธไอ้ดอนเกลียดไอ้ดอน ยอมรับยอมรับจากใจจริงเลยแต่ว่า เวลามันผ่านไปเดือนหนึ่งสองเดือน กลับสาวอึ่งกลับสงสารเลาคือเก่าเพราะว่าหนึ่งมา เงินสาวอึ่งเหี่ยสาวอึ่งก็บ่ฮู้ว่ามันเหี่ยอยู่ไส หนึ่งมาเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาก็บ่เห็นหลักฐาน มันได้ลมได้จาเลาแล้ว ก็ทรงสิบ่แม่นลาว เลาก็เว้าดีกับเฮา สะอึ่งก็กลับไปช่วยเหลือเลาคือเก่า สงสารเลาคือเก่า เพราะว่าสะอึ่งบ่แม่นคนใจดำ ถ้าว่ามีหยังหน่อยหนึ่งสะอึ่งก็ไห้ระบายอารมณ์ ถ้าได้เว้าไปแล้ว มันสิสว่างในจิตในใจของเฮา เพราะว่าเฮาระบายออกไปแล้ว คือว่ามื้อเว้นนี้สะอึ่งตัน ตัน ความรู้สึกมันตัน มันอยากระบาย มันอยากเว้า มันอยากระบายอารมณ์ออกไป ว่ามันเป็นแนวนี้ คือว่าเก็บไว้บ่อยู่แล้ว คือว่าอยากปล่อยระเบิดออกให้ไป ให้สู้ พี่น้องเบิ่งสะอึ่งก็ผิดที่ว่าควรสิเก็บไว้หลังกล้อง ซึ่งก็เออ ให้เป็นบทเรียน ซึ่งก็บางสิ่งบางอย่าง ซึ่งก็ให้ขอบคุณที่แนะนำว่าเป็นหลังกล้องดีกว่าก็ซึ่งก็อืม พี่น้องเว้าก็ถูกนะ ซึ่งก็เป็นคนผิดอีหลีว่าสมควรให้เป็นหลังกล้องแม่นแหละมันเป็นครอบครัวของภายในของเฮา พี่น้องเว้าก็ถูกต้อง มันเป็นความภายใน เพราะว่าเฮาเฮ็ดตัวนี้ก็เอาเฮ็ดแบบสร้างสรรค์มีความสุขให้พี่ให้น้องเบิ่ง ซึ่งผัดเอาความทุกข์มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังกะก็ขอบคุณที่เม้นมาว่าแบบนั้นกะให้สาวอึ่งปรับเปลี่ยนนิสัยไปอีกอย่างหนึ่ง ชีวิตของสาวอึ่งก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง เข้มแข็งไปอีกขั้นหนึ่ง แล้วก็ต่อสู้ชีวิตไปอีก ในเมื่อมันเป็นแบบนี้ชีวิตเราต้องสู้ สู้ให้คนเห็น ที่ว่าเขาอยากหวังทำลายเฮา เฮาสิบ่สามารถที่อ่อนแอให้คนเบิ่ง บ่ได้ทางหนึ่ง ซึ่งก็สิเอาทางหนึ่งเฮ็ดให้ได้นะปีนี้ สู้ สิบ่บ่มีเงินแปลงสิไปหายืมนะ เอารถจักรไปค้ำประกัน สิคิดแบบนั้นนะ บ่ยอมแพ้ ไปค้ำประกัน ให้เงินเดือนบ่เขียวผ่อน มาแปลงให้ได้ สิสู้ บ่มีวันท้อแท้ดอกพี่น้อง มีแต่สู้อย่างเดียว เฮ็ดนาให้ได้ เพราะว่าหวัง หวังมาหลายเฮ็ดนา สู้พี่น้อง ขอบคุณนะจ้าที่เม้นมาแบบนั้นกะคิดในหนึ่งก็เสียใจที่พี่น้องเม้นมาแบบนั้น คิดในหนึ่งกะเป็นบทเรียนให้สาวอึ้ง ให้มีสติสตังต่อไป ว่าสมควรลงเฮาก็ลง บ่สมควรลงกะเฮาก็บ่ลง กะ กะกะว่าคลิปนี้ ถ้ามีว่าตักเตือนสาวอึ่งได้ก็อย่าให้พี่ที่เม้นมาเว้าแบบนั้น ให้ตักเตือนสาวอึ่งอีกเด้อ ล่ะสาวอึ่งก็สิเก็บไปพิจารณาเบิ่งว่า เขาอึ่งเฮ็ดแบบนี้ผิดหรือถูก ผิดหรือถูก สาวอึ่งก็สิมาชั่งเบิ่งใจว่า ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้บ่ บ่สามารถเปลี่ยนได้ก็ สาวอึ่งก็สิให้พี่น้อง เอฟซี ตัดสินสาวอึ่งอีกว่าสาวอึ่งบ่โกรธ แต่ว่าก็น้อยใจหน่อยนึงที่สาวอึ่งประสบปัญหา บ่แม่นว่าอยากเฮ็ดขายหน้าตัวเองเนาะพี่น้อง ขายหน้าตัวเองได้ให้แบบนั้นก็ขายหน้าตัวเอง แต่สาวอึ่งบางเทื่อก็บางเทื่อสาวอึ่งก็สิลบคลิปถิ้มเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าสิเป็นอะไรต่อไปเด้อจ้า